สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาเจอกันกับหวยฮานอยนะคะเนาะ อ่ะ เมื่อวานแอดไม่ได้มาลงคลิปนะคะเนาะไปฉีดวัคซีนนะคะเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาคำนวณกันในวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะ ผลเมื่อวานนะคะเนาะ ก็ออกไปแล้วนะคะเนาะ ออกสองออกศูนย์สองหนึ่งข้างล่างแปดเก้านะคะ อ่ะวันนี้เราจะมาคำนวณกันเลยนะคะเนาะ ชุดแรกที่จะเริ่มนะคะเริ่มที่ อ่ะ เริ่มกันที่สองศูนย์นะคะ สองสองนะคะ สองสามนะคะ สองห้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หนึ่งสามนะคะ สามสองนะคะ สามห้านะคะ สามแปดนะคะ โซนต่อมานะคะ แปดแปดนะคะ แปดเจ็ดนะคะ เก้าเก้านะคะ และ สองแปดนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แปดห้านะคะ และสามสามนะคะเนาะอ่ะในโซนนี้นะคะเนาะเลข นะคะ เก้าศูนย์นะคะ อ่ะนี่จะเป็นโซนของฮานอยพิเศษนะคะเนาะ ชุดเด่นนะคะวันนี้ เด่นอยู่ที่ แปดกับสองนะคะ เนาะ แอดให้เด่นแปดลองสองนะคะ ชุดแรกนะคะ แปดแปดนะคะ แปดเจ็ดนะคะ เก้าเก้านะคะ สองแปดนะคะ และ สองสามนะคะเนาะ อ่ะ แอดเน้นให้ ชุดนี้นะคะเนาะกับฮานอยพิเศษนะคะ มาดูฮานอยปกตินะคะเนาะ อ่ะชุดแรกมานะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสี่นะคะ และเก้าสองนะคะเนาะ ส่วนต่อมานะคะ สามแปดนะคะ สามเก้านะคะ สามสี่นะคะ สามศูนย์นะคะ สามหนึ่งนะคะ โซนต่อมานะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่งนะคะ แปดหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ อันนี้เป็นในโซนนะคะ เด่นนะคะ จะเด่นกันอยู่ที่ เก้านะคะ รอง สี่นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสี่นะคะ แปดสามนะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ สี่สามนะคะ และ แปดหนึ่งนะคะเนาะ แอดเลือกให้ท่านเพื่อนห้าชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเนาะ มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ ชุดแรกกันเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งหกนะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ ส่วนต่อมานะคะ แปดเจ็ดนะคะ แปดเก้านะคะ เก้าเจ็ดนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะ ส่วนต่อมานะคะ เก้าสามนะคะ และ เก้าห้านะคะ อันนี้จะอยู่ในโซนเนาะ นะคะ ชุดเด่นนะคะ สี่นะคะลองสี่ เด่นสี่นะคะลอง เก้านะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งสี่นะคะ ห้าสองนะคะ และ แปดเจ็ดนะคะ หนึ่งสองสามสี่อีกหนึ่งชุดก็คือ แปดเก้านะคะเนาะอ่ะ วันนี้นะคะเลขฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ เรียบร้อยนะคะในวันที่สิบเจ็ด นะคะเนาะอ่ะ เดี๋ยวเราไป รับชม หวยลาวกันเนาะนะคะ ที่เมื่อวานออกกันไปนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและ นะคะกดติดตามแอดนะคะเนาะยินดีนะคะดีใจด้วยนะคะเนาะ อ่ามีการหยุดหยุดละลาไปขออภัยด้วยนะคะเนาะเพราะติดธุระนะคะเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ